แพทเฉลยเอง หลังลงรูปแช่อ่าง ยิ่งโสดก็ยิ่งสวยแซ่บสำหรับสาวแพทณปภาคุณแม่ลูกหนึ่งที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพขณะลงแช่อ่างอาบน้ำกับลูกชายสุดที่รัก อย่างน้องเรซซิ่งซึ่งสนุกสนาน ยิ้มเต็มแก้มทั้งคุณแม่และคุณลูกเลย และภาพโมเมนต์ล่าสุดที่เห็นแพทณปภานอนแช่น้ำอยู่ในอ่าง แม่ลูกตีฟองสบู่เล่นกันสนุกสนานนั้น ยิ้มอย่างมีความสุขกันทั้งคู่พร้อมกับแคปชั่นว่า ความสุขที่ล้นออกมาจากใจ และภาพเซตนี้มีหลายคนโฟกัสที่เงาสะท้อนในกระจกว่าคนที่ถ่ายรูปให้แพทนั้นเป็นใครกัน อย่างหนุ่มคู่จิ้นปออันนบที่เข้ามาคอมเมนต์ในเงาอะ และแพทก็เข้ามาตอบทันทีว่าคนดูแลแพทไงที่เคยเจอ ซึ่งหนุ่มปอก็ตอบกลับไปว่าอ๋อ เรียกได้ว่าเคลียร์ชัดจบเร็วตั้งแต่ยังไม่ทันลุ้นกันเลยว่าแม่จะมีหนุ่มข้างกายคนใหม่แล้วหรือเปล่า